Nicolai Parfumeur Createur Amber Oud น้ำหอม niche จากสัญชาติฝรั่งเศสครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้ครับก็จะมารีวิวน้ำหอมนะครับ niche brand ครับซึ่งแบรนด์แบรนด์นี้เนี่ยผมก็ไม่เคยลองมาก่อนเหมือนกันนะครับก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ลองน้ำหอมกลิ่นนี้เลยนะครับกลิ่นนี้ผมได้มาจากคุณป๊อป The Scent Fragrance นะครับถ้าใครสนใจน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามคุณป๊อปได้เลยนะครับผมก็ทิ้งลิงก์ Facebook ของคุณป๊อปนะครับไว้ตรง description ด้านล่างแล้วก็ตรง top comment ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครสนใจน้ำหอมกลิ่นนี้ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปสอบถามจากคุณป๊อปโดยตรงได้เลยนะครับซึ่งแบรนด์แบรนด์นี้นะครับก็มีชื่อว่า Nicolai Parfumeur Createur นั่นเองนะครับเป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสนะครับซึ่งกลิ่นนี้นะครับเป็น Amber Woody Fragrance นะครับออกมาในปี สองพันสิบสาม นั่นเองนะครับช่วงแรกกับคำว่าน้ำหอม Amber Oud กลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นอูดที่ค่อนข้างจะชัด และก็เป็นกลิ่น amber ที่ค่อนข้างจะชัดเหมือนกันครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นแบบที่ผมคิดไว้ไหมนะครับ Amber Oud ชัดตั้งแต่ช่วงต้นเลยนะครับแต่ว่าในโน้ตของ top note ของเขาเนี่ยจะมีพวก lavender sage artemisia แล้วก็ไทม์นะครับมันจะมีความเหมือนเป็นแบบติดเขียวๆนิดนึงติดสมุนไพรนิดนึงติดมีความ aromatic fougère นิดนึงครับแต่ว่าไม่ได้ชัดนะครับแต่ในโน้ตของตัว amber กับโน้ตของอูดเนี่ยค่อนข้างจะชัดมากๆตั้งแต่ช่วงต้นเลยนะครับเป็น amber กับอูดที่มันจะออกมีความ smoky หน่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับในช่วงต้น และช่วง middle note ครับก็จะมีโน้ตอย่าง patchouli saffron นะครับ sandalwood cinnamon agarwood หรือว่า mild oud นั่นเองนะครับซึ่งกลิ่นของ cinnamon หรือว่าอบเชยเนี่ยก็ค่อนข้างจะได้กลิ่นนะมันจะเหมือนเป็นแบบว่ากลิ่นที่มันแซมมากับกลิ่นของความเป็น aromatic ในช่วงต้นนะครับแล้วก็กลิ่นอูดตรงนี้นะครับผมรู้สึกว่าเป็นอูดที่ มีความละมุนนะครับไม่ได้มีความแบบ sharp หรือว่าไม่ได้มีความ synthetic ไม่ได้มีความสังเคราะห์ใดๆเลยนะครับ เป็นอูดที่ blend มากับโน้ตอื่นๆได้ดีมากๆนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีความเด่นอยู่นะเพียงแต่ว่ามันเหมือนแบบจะขยับเข้าไปอยู่ข้างหลังมากขึ้นนะครับและกลิ่นพวก spicy ต่างๆเนี่ยมันก็จะเด่นมากขึ้นในช่วง middle note นะครับและในช่วง base นะครับก็จะมีโน้ตอย่าง amber นะครับซึ่งเป็นชื่อน้ำหอมในกลิ่นนี้เนาะ vanilla musk castoreum tonka bean styrax นะครับซึ่งโน้ตของ castoreum เนี่ยก็เป็นโน้ตอย่าง musky นะครับซึ่งถ้าดูในรูปของเว็บ Fragrantica เนี่ยก็จะเป็นรูปสัตว์ของ castoreum เลยนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเอาตรงไหนของ castoreum มาทำนะครับซึ่งมันก็จะเป็นกลิ่นของ musky ในทำนองนั้นนะครับแต่กลิ่นมัสบนผิวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าก็จับได้ค่อนข้างจะชัดเหมือนกันนะแต่บนผิวผมกับน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความสาบจนเกินไปนะครับมันไม่ได้รู้สึกถึงความสังเคราะห์เลยก็จริงแต่ว่ามันจะมีกลิ่นแบบสาบๆนิดนึงอะซึ่งผมว่าตรงเนี้ยกลิ่นสาบตรงนี้ของเขานะมันค่อนข้างจะธรรมชาตินะครับผมจะรู้สึกว่ามันธรรมชาติกว่าน้ำหอมกลิ่นที่แบบว่า เขาใช้มัสที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยบนผิวผมอะจะจับได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแต่ว่าน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยไม่ใช่แบบนั้นนะครับถือว่าใช้ musky หรือว่าใช้ castoreum เนี่ยที่ค่อนข้างจะธรรมชาติแล้วก็ดีมากๆนะครับแต่กลิ่นช่วง base นะครับกลิ่นของอูดของเขาเนี่ยก็เริ่มจะเข้าไปอยู่ข้างหลังมากขึ้นนะมันจะเริ่มเด่นในตัวของ amber นะครับที่จะทำให้เป็นกลิ่นที่มีความอุ่นมากขึ้นนะครับมีความ warm and spicy มีความเครื่องเทศมากขึ้นนะครับและยิ่งมีกลิ่นมัสแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นกลิ่นที่ทำให้มีความ spicy มากขึ้นด้วยซ้ำนะบนผิวผมนะครับและกลิ่นของ tonka bean อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามันจะมีความเซ็กซี่ขนาดนั้นนะมันจะเป็นกลิ่นที่เหมือนแบบว่าอยู่ข้างหลังมากกว่านะครับไม่ได้เด่นขนาดนั้นนะครับโดยรวมแล้วของน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับช่วงต้นเนี่ยมันจะมีความสดชื่นมันจะมีความ aromatic fougère ก็จริงเพียงแต่ว่าพอถึงช่วง middle note เนี่ยกลิ่นอูดของเขาเนี่ยมันก็เริ่มจะมีชัดมากขึ้นแล้วนะครับเพียงแต่ว่ากลิ่นของความ spicy กลิ่นของความเป็นเครื่องเทศเนี่ยมันก็จะชัดเช่นกันทำให้กลิ่นอูดเนี่ยซับซ้อนมากขึ้นแล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมว่ามีความทางการมากขึ้นแต่พอมาถึงช่วง base นะครับกลิ่นอูดของเขาเนี่ยจะเข้าไปอยู่ข้างหลังมากขึ้นและจะดันกลิ่นในตัวของ amber หรือว่ากลิ่นอัมพันเนี่ยให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับเพิ่มความ warm เพิ่มความอบอุ่นของกลิ่นให้มันมากขึ้นนะครับและโน้ตของ musky แล้วก็ castoreum เนี่ยน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะชัดเช่นกันนะครับถ้าใครที่ไม่ชอบกลิ่นอูดบวกกับกลิ่น musky แล้วเนี่ยคุณอาจจะไม่ชอบกลิ่นนี้ก็ได้เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าในความที่เขาเป็น niche brand แบบนี้เนี่ยแล้วกลิ่นของเขาเนี่ยค่อนข้างจะธรรมชาติธรรมชาติมากๆเลยดีกว่านะครับใช้คำนี้แล้วกันเนาะคุณสามารถลองกลิ่นนี้ได้แล้วก็ถ้าบนผิวใครที่มีน้ำหอมกลิ่นมัสบนผิวคุณแล้วเนี่ยแล้วคุณอาจจะแบบว่าไม่ชอบหรือแบบว่าอาจจะยี้อะไรเงี้ยผมอยากให้ทุกคนได้ลองกลิ่นนี้ก่อนและสุดท้ายนะผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันจะมีความเซ็กซี่มากขึ้นนะครับด้วยโน้ตของ musky ด้วยโน้ตของ castoreum นะครับและกลิ่นของ tonka bean ตรงเนี้ยผมว่ามัน blend กับตัว woody note อะทำให้เป็นกลิ่นที่มีความ creamy มากขึ้นมีความเข้าถึงง่ายมากขึ้นแต่ก็ยังมีความ masculine มีความหรูหรา มีความทางการมากๆในช่วง base เลยนะครับถือว่าเป็นกลิ่นที่ช่วง base เนี่ยมีความซับซ้อนพอสมควรแล้วก็มีหลายๆโน้ตที่ผมได้กลิ่นและผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับเมื่ออยู่บนผิวผมนะครับมาพูดถึงวาระโอกาสของน้ำหอมกลิ่นนี้กันบ้างนะครับผมรู้สึกว่าเด็กนักเรียนเด็กนิสิตนักศึกษาอาจจะไม่ชอบกลิ่นนี้เลยเพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างจะดูโตพอสมควรเลยนะครับแต่ถ้าเป็นคนทำงานสักสามสิบขึ้นไปผมว่ากลิ่นนี้เหมาะมากๆนะครับแต่มันจะไม่ได้เป็นกลิ่นที่ใช้งานได้ทุกวันไม่ได้ไม่ใช่เป็นแบบ office scent หรือว่าไม่ได้เป็น everyday scent แบบนั้นนะครับกลิ่นนี้ผมว่ามันเหมาะมากๆในงานทางการช่วงกลางวันการที่คุณจะฉีดไปพบลูกค้าการที่คุณจะฉีดไปเข้าประชุมอะไรเงี้ยผมมองว่ากลิ่นนี้มันตอบโจทย์ในวาระโอกาสแบบนั้นในช่วงกลางวันนะครับและยิ่งอากาศร้อนๆเนี่ยคุณตัดออกไปได้เลยครับไม่เหมาะเลยนะครับแต่ว่าการที่คุณจะฉีดไปเดทช่วงกลางวันที่มันมีความหรูหราหน่อยเนี่ยผมว่ากลิ่นนี้ก็เหมาะเช่นกันแต่ว่าถ้าจะเป็นวันสบายๆวันที่คุณไม่คิดอะไรมากเลยเนี่ยผมว่ากลิ่นนี้ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับหรือว่าในสถานการณ์ช่วงกลางคืนครับผมว่ามันก็อาจจะตอบโจทย์กับงานทางการอาจจะตอบโจทย์กับการที่คุณไปเดทที่หรูๆอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าน้ำหอมกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะหรูหราและก็มีคุณภาพมากๆเลยนะครับถ้าคุณฉีดทุกวันหรือว่าถ้าคุณฉีดใช้ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยผมว่ามันอาจจะเป็น น้ำหอมที่ไม่ได้มีอะไรแบบนั้นนะครับ มันจะเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างจะเป็นวาระโอกาสที่พิเศษพอสมควรคุณถึงจะฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ อันนี้ในความคิดส่วนตัวของผมแล้วก็กับกลิ่นที่ผมได้ดมนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะหรูหรา มีความคุณภาพมากๆอย่างเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะต้องเป็นงานหรือว่าเป็นวาระโอกาสที่ค่อนข้างจะพิเศษที่คุณจะหยิบน้ำหอมกลิ่นนี้มาใช้นะครับ มาพูดถึง performance ของน้ำหอมกลิ่นนี้กันบ้างนะครับ ผมค่อนข้างจะรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะติดผิวผมได้ดีพอสมควรเลยนะ จากที่ผมฉีดลงไปบนมือนะครับ มันก็จะมีความมันวาวมากๆเลยนะครับ อาจจะเพราะด้วยความเป็น eau de parfum ของเขาด้วยครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันมีความแบบว่าติดผิวผมได้ดีพอสมควรนะ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่า แต่ว่ามันค่อนข้างจะมีความมันวาวบนผิวผมพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมได้ลองมาเนี่ย มันจะเป็นแบบเนี้ยไปประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกลิ่นเนี้ยบนผิวผมเนี่ยผมให้ความติดทนนานตลอดทั้งวันแน่นอนนะครับ ถ้าคุณฉีดช่วงเช้า และถ้าคุณจะแบบไปงานทางการในช่วงเช้าหรือช่วงกลางวันอะไรเงี้ย ผมว่ามันจะติดทนไปกับผิวคุณจนถึงช่วงเย็นแน่นอนนะครับ แต่ถ้าคุณฉีดช่วงเย็นอะไรเงี้ย มันมีสิทธิ์ที่จะติดทนข้ามวันไปถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้เลยนะครับ ของวันต่อๆไปเลยนะครับ มันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะติดผิวผมได้ดีมากๆนะครับ และในเรื่องของการกระจายตัวนะครับ น้ำหอมกลิ่นนี้กระจายตัวได้แรงเช่นกันนะครับ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแรกเนี่ยคุณจะได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นนี้ที่ชัดมากๆนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่มาเต็มมาแน่นมากๆเลยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันสามารถสอดคล้องกับวาระโอกาสในการที่คุณจะฉีดไปงานทางการฉีดไปเดทในกลางวันก็ดีหรือว่าในช่วงกลางคืนก็ดีอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่ามันสอดคล้องกันมันจะทำให้คุณดูโดดเด่นดูมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าใช้ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยผมไม่รู้สึกว่ามันจะต้องฉีดเยอะเลยนะครับถ้าเป็นหลอดแบ่งแบบนี้ผมก็ว่าสักสาม สี่ ห้าสเปรย์ผมว่าโอเคมากๆแล้วนะครับแต่ถ้าคุณต้องการความ safe หน่อยเนี่ยก็อาจจะสัก หนึ่ง สอง สาม สเปรย์ก็โอเคเช่นกันนะครับถ้าสรุปเลยนะครับน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าเป็นกลิ่น niche brand ที่คุณภาพดีมากๆแล้วก็ตัวกลิ่นของเขาเนี่ยผมไม่รู้สึกถึงความสังเคราะห์หรือความ synthetic ของน้ำหอมกลิ่นนี้เลยนะครับถือว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะธรรมชาติมากๆเลยนะครับและในเรื่องของตัวกลิ่นครับถึงแม้ว่าเขาจะมีกลิ่นแบบ amber กลิ่น oud กลิ่น musky กลิ่น castoreum ที่มันจะออกมีความสาบๆนิดนึงเนี่ยแต่ด้วยความธรรมชาติของเขาเนี่ยผมแทบจะไม่รู้สึกถึงความเหม็นหรือว่ารู้สึกถึงความเป็นสาบสัตว์ของน้ำหอมกลิ่นนี้เลยครับถือว่าธรรมชาติได้ดีมากๆนะครับและในเรื่องของความซับซ้อนของกลิ่นเนี่ยผมมองว่ากลิ่นนี้มีการ develop ไปถึงช่วง base เลยนะครับเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะซับซ้อนและทำได้ดีมากๆนะครับและในเรื่องของวาระโอกาสนะครับกลิ่นนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วก็อาจจะใช้งานได้น้อยวาระโอกาสสักนิดนึงนะครับน้อยสถานการณ์สักนิดนึงนะครับแต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่ผมมองว่ามีความหรูหรามากๆมีความ masculine มากๆแล้วก็มันเป็นน้ำหอมกลิ่นที่เหมาะกับการแต่งตัวดีๆมากๆเลยนะแบบใส่สูทผูกไทหรือว่าใส่เสื้อเชิ้ตอะไรเงี้ยผมมองว่ามันเหมาะกับลุคของน้ำหอมกลิ่นนี้มากๆนะครับและในเรื่องของ performance นะครับคุณแทบจะไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าน้ำหอมกลิ่นนี้มันจะติดไม่ทนบนผิวคุณนะครับเพราะมันติดทนได้ดีมากๆแล้วก็การกระจายตัวของเขาเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมเช่นกันนะครับแล้วก็บ่งบอกถึงความเป็นน้ำหอมสัญชาติฝรั่งเศสได้ดีมากๆเลยนะครับนี่ก็เป็นการรีวิวน้ำหอมนะครับ Nicolai Parfumeur Createur Amber Oud ที่ผมมาแชร์ในวันนี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คุณเคยลองน้ำหอมกลิ่นนี้ไหมครับ หรือว่าเคยลองกลิ่นอื่นๆจากบ้านนี้ไหมครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันครับ อันนี้ก็เป็นแค่ตัวแรกเนาะที่ผมได้มาลองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจน้ำหอมกลิ่นนี้ยังไงก็สามารถเข้าไปสอบถามคุณป๊อปได้เลยนะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ตรง description ด้านล่าง แล้วก็ปักหมุดไว้ตรง top comment ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะมีกลิ่นอื่นของบ้านนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเมื่อได้ลองกลิ่นนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆกับแบรนด์แบรนด์นี้นะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ niche brand ด้วย ซึ่งผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะทำกลิ่นได้โอเคมากๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ